สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรวิ่งล่าง2ตัวกันนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับเน้นที่10ล่างนะครับ ก็เราไปดูแนวทางไปพร้อมกันนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก71นะครับก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 งวดนะครับ งวดแรกนะครับสูตรนี้คำนวณได้7กับ2นะครับออก71 7มาหลัก10นะครับงวดต่อมาได้1กับ6นะครับออก65นะครับ6มาหลัก10งวดต่อมาได้9กับ4นะครับออก99งวดต่อมาได้5กับ0ครับออก09งวดต่อมาได้8กับ3นะครับออก30งวดต่อมาได้6กับ1นะครับออก16งวดต่อมาได้6กับ1นะครับออก62งวดต่อมาได้1กับ6นะครับ ออก11งวดต่อมานะครับได้6กับ1นะครับออก67งวดต่อมาได้9กับ4นะครับออก91งวดล่าสุดนะครับได้4กับ9นะครับ4กับ9นะครับออก46ก็เดินมาทั้งหมด11งวดนะครับ ในงวดนี้นะครับจะได้เลขอะไรนะครับ ลืมซื้อสีเหลืองมานะครับขออภัยนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักแสน3ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพัน1ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ10บน1ครั้งและบวก1คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1และบวกเพิ่มอีก5แต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่2เราก็จะได้3บวกกัน3ครั้งได้9นะครับ9บวก0นะครับเป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับ8บวก1คงที่ได้9บวกเพิ่ม5แต้มนะครับก็เป็น4นะครับ เราก็ได้เลขวิ่งล่างในงวดนี้นะครับคือ9กับ4นะครับ ซึ่ง9ก็ชนกับเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ก็เน้นไปที่เลข9นะครับในงวดนี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ สำหรับสูตรบวก5ที่เราเคยลงให้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนครับ สูตรบวก5ที่เดินให้ที่ลงให้นะครับมีเดินอยู่1สูตรนะครับ วันนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ สักครู่นะครับ ตอนแรกว่าจะลงให้แค่สูตร10วิ่งล่าง2ตัวสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูสูตรบวก5อีก1สูตรมา ก็เป็นสูตรที่2นะครับ สูตรนี้นะครับใช้หลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ หลัก10ล่าง2ครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับ หลัก10หลักร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ เท่ากับ x บวก5นะครับ2บวก8เป็น0 0บวก6เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก5เป็น4นะครับได้4กับ9นะครับชนกันนะครับ ผมหยิบมาให้ดูครับอันนี้มันอันเก่าสุด นะครับคือสูตร2สูตรนี้นะครับหลุดไป1สูตรนะครับ ที่ผ่านมาได้7 2 1สูตรก็6 1นะครับ ขออภัยนะครับหาไม่เจอนะครับแต่จำได้นะครับว่าสูตรที่1ได้72นะครับ นี่ครับต่อจากชุดนี้นะครับ72แล้วก็61นะครับ เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับอันนี้ได้49นะครับ ส่วนสูตรที่1นะครับสูตรที่1ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับ0บวก8เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก7คงที่ได้6ขออภัยครับ2บวก8เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก7เป็น6นะครับ ได้6กับ1นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับที่หลุดไปนะครับ นี่นะครับ เราก็เน้นไปที่สูตรที่ชนนี่นะครับ4กับ9นะครับ เพราะฉะนั้นเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับในงวดนี้ได้4กับ9แล้วทีนี้เรามาดูสูตรนี้กันต่อเลยนะครับ สูตรนี้ก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับ งวดที่ผ่านมาได้6กับ7นะครับออก6 4นะครับ ออก4 6มาเข้าที่เลข6ครับ ในงวดนี้นะครับ3 2 0 8 1 2 4 6ครับมาดูสูตรแบบเรียงกันบ้างนะครับวิ่งล่าง2ตัวนะครับ3บวก3เป็น6นะครับ1บวก1เป็น2คือได้6บวก2บวก4บวก9บวก0บวก8คงที่6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น2 2บวก9เป็น1 1บวก0เป็น1 1บวก8คงที่ได้9นะครับบวกเพิ่ม1แต้มก็เป็น0ก็ชนกันที่เลข9นะครับ นี่นะครับ9กับ0นะครับ9จะมาไหมนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ เลข0ก็ตรงกับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ใน9กับ0นี้ก็น่าลุ้นนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับวิ่งล่าง2ตัวสูตรแบบเรียงนะครับ9กับ0สูตรแบบบวก5ได้4กับ9นะครับ และสูตรใหม่นะครับวิ่งล่าง2ตัวมาหลัก10นะครับได้4กับ9ได้9กับ4นะครับ นี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านไปนะครับสูตรมีเยอะนะครับ ในงวดนี้สูตรของเราจะเดินต่ออีกหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับในงวดประจำวันที่1ตุลาคมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ